มาครับเช้านี้กาแฟกันหน่อย มากาแฟ แต่เช้าต้องกาแฟ ต้องห่อไปเลย ต้องห่อครับ กาแฟกาแฟ ไอ้ร้อน เตรียมตัวไปทำงานครับผม เฮ้ยร้อน ร้อนชื่นใจดีนะกาแฟนะ ไปแล้วครับ